หุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุย ฮัลโหลจะไปไหนกันคะ หันหน้ามาหน่อย ไปไหนคะ อ๋อไปดำน้ำดูปะการังนะคะ นี่เลย เรานัดเรือไว้ประมาณ3 โมงนะคะ3 โมงเย็นใช่ไหมกาย3 โมงครึ่งโอ้โห เรา ก็จะไปรอ โอ้ทางลงนี่แบบว่า สุดยอดเลย หัวจะทิ่มเอานะทุกคน แน่ บรรยากาศดีมากค่ะที่สยามเบย์รีสอร์ทนะคะ เกาะช้าง กิจกรรมวันนี้จะพาทุกคนไปดูปลาค่ะปลาเล็กปลาน้อย พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะพร้อมมากเลยดูหน้าสิโอ้โหพร้อมเล่นน้ำนะไปเลย let's go ลงได้ไหม ดึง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  เดี๋ยวตกลงมาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะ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  โอเค เก่งจังเลย ไปดูเฉยๆ โอ้โห พร้อมแล้วเหรอคะ ไปไหนคะเนี่ย
รองเท้าใครบาน
ไปดูปลาใช่ไหม โอ้โห เราเหมารำไปเลย
ถ้าใส่อย่างนี้ได้ไหม ได้ครับมันรออยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้น ไกด์พร้อมไหมคะ เราจะไปไหนกันคะทุกคน ไปดูปลานะนี่มีแค่เรา4 คน <laughs> ลำนี้ รอบสุดท้ายพอดีเลย VIP มากค่ะทุกคน โอเค เราได้รอบสุดท้าย โอ้โชคดีมากลุงใจดีมากเลยใจดีไหม พร้อมไหมคะ ไกด์พร้อมไหม Let's go อุ้ย จับแน่นๆนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูปลา ฮะ มีปลาด้วยใช่ไหม นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้ารีสอร์ทของเรานะคะ สยามเบย์รีสอร์ทนะคะเกาะช้าง นี่เลยเดี๋ยวเราจะไปดูปลาหนึ่งเกาะ อู้ แรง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  โอ้เป็นไงคะ แรงไหมแรงไหม <laughs> นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ถึงฝั่งนะ เราจะมาดูปลากันทุกคน กายเจอปลาไหมคะ น้ำใสมาก ไหนเจออะไรบ้าง อ๋อไปแล้วพ่อไปแล้ว พ่อกำลังดำดูปลานะ เจอบ้างหรือเปล่านะ เจอปลาไหมคะ ฮะ เหรอ ไหนดูสิ มีอยู่เยอะปะ ไม่เยอะใช่ไหม ไม่ลึกหรอกลูก เล่นแค่ตรงนี้แหละ เฮ้ย อะจุกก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 ะจุกโอ้ปลาเยอะจังเลย โอ้ ปลาเต็มเลยอะไกด์จับเลยไกด์จับเลยค่ะ ทำไมอะคะ ปลามาเต็มเลยเห็นไหม อันนี้ใช้อะไรล่อคะ ไหนขอดูอาหารล่อหน่อยค่ะ อ๋อ มีอาหารแบบนี้ อ่ะให้ไกลหน่อยค่ะ อ้าวทำไมอะ เรานั่งจับปลากันเลยนะเนี่ย โอ้โห ปลาเต็มเลยอะ จับเลยไกาย จับได้ไหม
ปลานิลปลานิล
ปลานิลเหรอเขาเรียกปลาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โหไกายมาจับปลาสิลูก ปลาเยอะมาก
ได้อ่ะ เฮ้ยจับได้แล้ว
จับได้ไหมคะ
เฮ้ย
จับไม่ได้อ่ะ จับไม่ได้ไกลไกลกว่า
อ๋อ กินของไกด์หมดแล้วเอา ไกด์ถือให้ ไกด์ถือไว้
เลย ว้าวพี่ก้าว ไปแล้ว
โอเค โอเค เอาไกด์ล่อหน่อยล่อหน่อย
ไป
อ๋อ ขอบคุณครับ
อาที่ใหญ่
พอแล้วแค่เล็กๆพอ
ไปอยู่หาแก แม่ก็เอ้ยแม่ก็เอ้ยหน่อย
โอเค โอ้ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ ที่พักเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เรามาดำน้ำหนึ่งเกาะนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปกินอาหารเช้าก่อนนะคะ ได้ค่ะป๊าป๊าจะชวนไปเกาะไปเปล่า เกาะไหนรู้เปล่า เกาะนู้นนู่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 นเกาะนู้นไปไหม ไปไหม เราจะไปกันยังไง
พายเรือไป
พายเรือไปใช่ไหมโอเค เดี๋ยวรอเรือก่อนเนาะรอเรือก่อน นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะนะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะนู้นนะ เดี๋ยวเราจะพายเรือข้ามไปนะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ <laughs> นี่แหละเราจะข้ามไปเที่ยวนู่นเลยฝั่งนู้นโดยใช้เรือของทางรีสอร์ทนะคะนี่เลยบริเวณหน้าห้องพักของเรานะคะก็จะเป็นทะเลนะคะติดทะเลเลย ติดทะเลแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศแบบชิคๆชิลๆเลยสุดยอดมากๆค่ะ นี่บรรยากาศตอนนี้อากาศดีมากๆนะคะมาแล้วป๊ามาแล้วนะคะป๊าจะชวนพายเรือไปเกาะกันนะคะ เราเอาเรือแค่หนึ่งลำก็พอแล้ว ถ้าสองลำคิดว่าคงจะพายไม่ไหวแน่ๆเราต้องให้ป๊าช่วยพายนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เสียงดังดีเสียงดังดี จะนั่งกันตรงไหนแม่ต้องนั่งหัวเรือ ไปได้ไหมคะ ไปได้ใช่ไหม อ้าวขึ้นเลยค่ะวัยรุ่น ขึ้นเลยนะคะไกด์ไปนั่งกับป๊าเลยค่ะ
มานั่งไหนนั่งหัวเรือ
ม้าหัวเรือไง
เอาเด็กเอาพายด้วยเด็ก
เอา กาเถอะไปก่อนค่ะนั่งดีๆก่อนนะคะ
โอ้ติดว่ะเรือจมว่ะ
เฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ย
เขาจะลากไปนั่งก่อนกายขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปนั่งกันเขาจะลากเรือไป
เฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ย ช่วยกันช่วยกันเข็นนะคะ
ขึ้นนั่งไหน
เราจะไปเกาะกันนะคะนู่นเกาะนู่น ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่นาทีในการพายนะคะ ตอนนี้นะคะสมาชิก เริ่มนั่งพร้อมแล้วนะคะทุกคน
ไกลหรอก
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะถามหน่อย เย้
แล้วไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นสิคะเอาพายไปก่อนค่ะ
เอาไว้ปล่อยไว้ไกด์ปล่อยไว้
ไปเลย เอาเฮ้ยเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยเลยเฮ้ย เฮ้ยเลยเฮ้ย เฮ้ยเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ยเอาเฮ้ยเล่เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้นะเราก็กำลังจะออกจากฝั่งแล้วนะคะทุกคนนี่เลยโดยมีผู้พายนะคะผู้พายอยู่ด้านหลังนะคะโอ้โหฝีพายของเรานะคะฝีพายของเราและสมาชิกนะคะสมาชิกบอกมือทักทายหน่อยค่ะสมาชิกบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะสกายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
โอ้ยช่วยมาแล้ว
เฮ้ยเล่เฮ้ยเรือมาแล้ว เรือแรงมากเลยนะ แน่บรรยากาศนะคะปะการังเยอะมากเลยค่ะ ปะการังเยอะมากเลย นี่ ปลาด้วยเห็นไหมลูกปลาเต็มเลย เห็นไหมครับ เราจะมุ่งหน้านะ มุ่งหน้าไปที่เกาะ มุ่งหน้าไปที่เกาะเลยนู่นเกาะเรา
ล่างอ่ะ
อะไรนะคะ
ปลาดังด้วย
มีปะการังด้วย
ไม่จะปลา
เจ้าปลา โอ้ปลาตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ดูสิ ตื่นเต้นไหมคะ โอ้มีปลาเต็มเลยทุกคนดูสิโอ้ ปะการังเต็มเลย โอ้ดูดิปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลยทุกคน ตรงนี้ เดี๋ยวไปเล่าตรงนู้นเถอะ นู่นค่ะตอนนี้เราก็กำลังพายเรือนะคะเพื่อไปถึงฝั่งนะคะโอ้โหต้องใช้แรงนะคะค่อนข้างแรงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะตอนนี้นะลมเริ่มมาแล้วนะคะ <laughs> มีลมด้วยนะคะลมมาปะทะเรือเรานะ สีเขียวเลยทุกคน เป็นไงคะ โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ป้าพายเก่งมากเลยนะ ป้าพายนะคะ ตอนนี้โอ้ตอนนี้ทุกคนเราก็กำลังจะประชันเกาะประชันชิดกับเกาะแล้วนะคะ โหเราพายกันมาค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะคะ ประมาณ 15 นาทีได้มั้ง 15 นาทีหรือยังป๊า น่าจะได้นะ ประมาณ 15 นาทีนะ เกาะสวยมากๆทุกคน มีหาดทรายสีขาว ทอดยาวออกลงมานะคะ ทอดยาวลงมาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลย เกาะนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ ก็จะเป็นเกาะเล็กๆที่พายมาถ่ายรูปได้นะคะ ชิลมากๆเลยนะคะ นี่ ตรงฝั่งนู้นก็คือระยะทางที่เราพายกันมานะคะ โอ้โห สมาชิกตอนนี้นะคะ เริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะ จะถึงเกาะแล้วนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ บ๊ายบาย อ้าว วิวดีมากๆเลยนี่ทุกคน จะต้องมาชิลเช็คอินกันที่นี่เลยนะ พลาดไม่ได้เลยใครมาเกาะช้างนะคะ จะต้องมาถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ ในบรรยากาศเกาะแบบนี้นะคะ เลิศมากๆค่ะ ชิลสุดๆบอกเลย โอเคตอนนี้นะ เราถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ไปลงไปลงไปจะลงแล้วเร็ว
นี่เลยหาดทรายนะคะ เดี๋ยวเราขอลงก่อนนะคะ ลงค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ พายเหนื่อยไหมคะกาย พายเรือเหนื่อยไหมบอกเพื่อนๆหน่อย เหนื่อยเหรอคะ พ่อเป็นคนพายไม่ใช่เหรอลูก <laughs> เดี๋ยวเราเอาเรือเทียบท่าก่อนนะคะ โอเค ถึงแล้ว เดินชมบรรยากาศรอบๆได้เลยค่ะ ให้อาหารปลาเอาขนมปังให้เลยค่ะ แม่เอาขนมปังมาค่ะ โอเค เรากำลังจะกลับที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ สมาชิกขึ้นเรือหมดแล้วนะคะ เหลือเรานะคะกำลังจะขึ้นนะ เฮ้ยเลยเฮ้ย เฮ้ยเลยเฮ้ย โอ้โห พายเก่งจังเลยคนเนี้ย
หันหน้าไปทางนู้นไกล
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
หน้าหัวเรือหน่อย
เถิบไปหน่อยค่ะ แม่นั่งด้วยค่ะ แม่นั่งตรงไหนอะไกด์ต้องเถิบไปหากายหน่อยนะคะ
หาหน่อย นี่ไม่พาย
พาย เออเฮ้ยเย่เฮ้ย มีเสียงด้วยนะ มีเสียงด้วยนะคะ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหฝีพายดูฝีพายสองฝีพายเก่งมากเลยค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ แข็งแรงมากๆนะคะนี่ว้าย <laughs> ไม้พายโดนหัวแม่แล้วนะคะโอ้โห ให้พายน้ำนะคะให้พายน้ำไม่ได้พายคนนะคะ อ้าวไปเลยตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วที่จะกลับที่พักเรานะคะ ไหนรีสอร์ทอยู่ไหน รีสอร์ทอยู่ฝั่งนู้น Let's go Let's go ไป เหนื่อยยัง โอ้โหเหนื่อยโอ้โหดูการพายโอ้โห ไม้พายจะร่วงน้ำนะคะเย้